สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมแฮปเอาอีกแล้วครับวันนี้ผมจะมาสอนการทำ item ที่ม็อบ drop ให้กลายเป็น item ที่เราอยากให้มัน drop นะครับผมอ่าซึ่งของที่ต้องเตรียมก็มีกล่องแล้วก็ command block นะครับพิมพ์ตามผมเลย ปึ๊บอ่าโอเคพอได้แล้วนะครับน่าจะไม่ได้สอนแล้วมั้งครับเพราะว่ามันเป็นของคน เอ็ม เอ็ม โอ และคนเก่ง command ใช่ไหมครับอ่าโอเคพอเราได้กล่องกับ command มาแล้วใช่ไหมครับเราก็จะมา ทำการวาง command ไปสักหกบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า หกโอเคหกบล็อก บล็อกแรกนะครับผม พิมพ์ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับเพราะว่าเป็นการ Copy นะครับผม ให้ทุกคน Copy ไปมันจะง่ายกว่านะครับซึ่งใครที่ Copy หรือว่าอะไรไม่ทันก็พิมพ์ตามผมได้เลยนะครับ นี่ครับ พิมพ์ตามเลย ตรงนี้จะเป็น item ที่ม็อบ drop แล้วเราอยากเปลี่ยนให้มัน drop อย่างอื่นนะครับผมเช่น slime มัน drop slimeball ใช่ไหมแล้วก็ เขียนคำว่า slimeball นะครับแล้วมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับแล้วก็เอาเป็น อันกดลงสุดท้ายอันนี้ช่างมันนะครับแล้วก็อันนี้ก็กดขึ้น ผมไม่รู้นะว่ามันอ่านว่าอะไรแต่ ผมก็มีความชำนาญโดยการ Copy นะครับ command ที่สองนะครับ command ที่สองก็ เขียนตามผมเลยนะผม command ที่สองก็ ตึ๊บ นี่ครับ command ที่สอง ก็จะประมาณนี้นะ close ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมเว้นตามที่บอกแล้วครับผม แล้วตรงนี้นะครับตรงสุดท้ายก็จะเป็น ให้เขียนใส่ command ที่สามนะครับผมตรงนี้จะใส่กล่องนะครับปึ๊บอืม command ที่สามก็จะใส่เป็น พิกัดนะครับผม ลบเก้าห้าหนึ่งลบเก้าห้าหนึ่ง ลบเก้าห้าหนึ่ง แล้วก็สีเขียวแล้วก็ขึ้นแล้วก็ขึ้นนะครับผมโอเค ปึ๊บเรียบร้อย อย่าไปเขียนตรงกล่องโดยตรงนะเพราะว่ามันจะไม่ติดนะครับผม อันที่สามนะครับผม command ที่สาม ปึ๊บ ปึ๊บเขียนตามเลยครับ ถ้าเขียนตามไม่ทันผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วคัดลอกไปนะผมโอเค สีเขียวแล้วก็ขึ้นแล้วก็ขึ้นนะครับผมปึ๊บ command ที่สี่นะครับ command ที่สี่ก็จะเป็นอันนี้นะผม ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ของที่ slime เป็น drop ของที่ slime drop นะครับผมโอเค ปึ๊บ ขึ้นขึ้นนะครับผม อันนี้เอาลง แล้วก็ขึ้นขึ้นขึ้นตามอันสามอันนี้แหละ แล้วก็ command ที่ห้านะครับผม command ที่ห้าก็จะเป็นอันนี้นะครับผม นี่ หยุดไว้นะครับ ถ้าใครที่ตามตามอยู่ แล้วก็เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น อันนี้เอาลง โอเคนะครับ command ที่หกปึ๊บ นี่คือ command ที่หกนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวแป๊บ ตรงนี้ก็เป็นชื่อของม็อบที่ drop item เราก็จะเปลี่ยน item ของมันนะครับ ก็ใส่ชื่อ item ของมันที่ drop ออกมานะครับผม แล้วก็เขียนปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ลง อันนี้ก็ตรงกลางแล้วก็ขึ้นขึ้นนะครับ ข้างล่างเขียนตามนะครับ command สุดท้าย อ่า เรียบร้อย โอเค แล้วก็ลองเปลี่ยนดูนะครับผม เอาของใส่กล่องนะครับผม เช่นผมอยากจะให้มัน drop เป็นดาบนะครับ ให้ลูก slime เบน drop เป็นดาบนะครับ ผมก็จะเอาเสื้อใส่ด้วยให้มัน drop ครับ drop item ตามที่เราต้องการเลยครับปุ๊บเรียบร้อยดาบกับไอ้นี่นะครับผม ผมก็จะฟันปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะได้นะครับผมปุ๊บนี่ครับปั๊บปุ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 ๊บมันจะสุ่ม drop นะครับผม เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เข้าใจแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมถ้าเข้าใจแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ